ทีนี้ก็อยากจะเพิ่มเติมเกร็ดในการเลือกใช้เครื่องนะฮะให้เหมาะสมกันอีกสักเล็กน้อยนะครับสำหรับพี่ๆที่เลือก AHU ใช้กับระบบปรับอากาศทั่วๆไปนะครับก็ใช้ชนิด Single Skin ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับราคาก็จะ save กว่า Double Skin นะครับทีนี้ในส่วนของ Double Skin เนี่ยนะครับแนะนำพี่ๆที่เป็นผู้ประกอบการนะครับในเรื่องของโรงงานผลิตอาหารยานะครับห้องปลอดเชื้อ cleanroom เครื่องมือแพทย์ต่างๆเนี่ยนะครับก็แนะนำให้ใช้เป็น Double Skin ดีกว่านะครับเพราะว่าเวลา audit เวลาตรวจอะไรต่างๆเนี่ยก็จะสอดคล้องมากกว่าผ่านง่ายกว่าแล้วก็ยังมีผลดีต่อ product ของพี่ๆเองเพราะว่ามีความสามารถในการเรียกอะไรลดการปนเปื้อนได้ดีกว่าเพราะว่าผิวของเครื่องเนี่ยนะครับตามรูปที่เครื่องขึ้นมาเนี่ยอันนี้เป็น double skin เนี่ยเป็น single skin นะฮะผิวภายในของเขาเนี่ยจะเป็นผิวเรียบนะผิวเรียบอาจจะเป็น galvanize สแตนเลสหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่สามารถทำความสะอาดได้และผิวไม่หลุดร่อนนะครับแต่ถ้าเป็น single skin เนี่ยผิวโลหะอยู่ด้านนอกทำสีนะครับหรืออาจจะเป็นสแตนเลสก็ได้แต่ว่าภายในเนี่ยเขาจะมีฉนวนโดยตรงเลยแล้วไม่มีเปลือกอยู่ที่ภายในนะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นฉนวนแล้วก็อาจจะสะสมสิ่งสกปรกได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอุตสาหกรรมที่ต้องการลดความเสี่ยงในการปนเปื้อนเนี่ยยังไงผมแนะนำให้เลือกใช้ double skin ไปตั้งแต่แรกเลยเนี่ยจะจบกว่าครับเพราะว่าถ้าพี่ๆไปเปลี่ยนตอนหลังเนี่ยค่าใช้จ่ายมันอาจจะเหมือนกับว่าของเก่าก็ต้องรื้อออกอีกที่เป็น single skin แล้วก็ต้องของใหม่ก็ต้องซื้อมาอีกก็จะไม่คุ้มนะครับยังไงก็ปรึกษาทางผมได้นะครับเครื่องเติมอากาศชุดเติมอากาศต่างๆเนี่ยเราออกแบบวางทั้งระบบอยู่แล้ว